อันยองอันยองสวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMa Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่กันกับ quest ของเทศกาลโคมไฟอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่ม quest กันนะคะ ถ้านาพูดชื่อตัวละคร ชื่อเมืองหรือออกเสียงภาษาไทยตัวไหนผิดก็ขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเราไปเริ่มกันที่ quest กันเลยดีกว่าค่ะ อุ๊ยรู้สึกว่านี้ก็จะเป็น quest สุดท้ายของ phase แรกแล้วนะคะทุกคน ไหนขอดูหน่อยสิเป็น quest อะไร โคมกับความหวังเล็กๆน้อยๆ ดูเหมือนว่าหมิงหมิงกำลังจะกลุ้มใจเพราะเรื่องบางอย่าง กลุ้มใจเรื่องอะไรอีกล่ะ คนชาวเมืองหลีเย่นี่มีเรื่องให้กลุ้มใจเยอะเนาะ ทำไมในเรื่องมอนสแต็กมันไม่ได้มีเยอะขนาดนี้คะ นี่ไงนางหมิงหมิง โคมนี่ทำยากชะมัดเลย เอ้า ทำไมล่ะคะ พี่รู้ไหมว่าโคมทำยังไง หมิงหมิงทำโคมไม่เป็นเลย พอสอดตรงนี้แล้วก็ดึงกลับมา ไม่ทันได้ระวังก็ดันทำวัสดุเสียหมด หรือไม่ก็ทำสายหัก ตอนแรกหมิงหมิงกะว่าจะทำโคมให้กับยูน่ะ ยูต้องดูแลร้านน้ำชาตลอด ไม่มีเวลาเล่น แล้วก็ไม่มีเวลาทำโคมด้วย แต่เขาก็ต้องมีเรื่องที่อยากจะขอพรแน่นอน เพราะงั้นหมิงหมิงเลยอยากจะทำโคมให้เขาอันนึง งั้นก็ให้ฉันช่วยไหมล่ะ แต่ว่าหมิงหมิงอยากทำให้เขาเองกับมือ อย่างหมิงหมิงอยากรู้วิธีทำโคมด้วย แบบนี้จะได้เล่าให้กับยูฟังได้ยังไงล่ะ พี่ช่วยสอนหนูทำโคมอีกทีได้ไหม อ๋อไม่มีปัญหาค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ ภายใต้การแนะนำของนักเดินทาง อ้าว โอ้โห เร็วมากยังไม่ได้ทำอะไรเลย โคมทำแบบนี้ น่าจะถือว่าเสร็จแล้วละมั้ง ขอบคุณมากนะคะพี่เรารีบไปเอาโคมไปให้ยูกันเถอะ ยูหรือว่ายู ยูพินเหรอ <laughs> วายู อ้าว สวัสดี คุณลูกค้า ถ้าอยากพักแล้วก็เชิญเรามาส่งโคมน่ะ อ๋อ น่าจะยูแหละ ถ้ายู <laughs> ไม่น่าจะใช่ตัวผู้ชายนะคะ <laughs> ส่งโคม ยู ฉันทำโคมมาให้เธอล่ะ หมิงหมิง โคมอันนี้เธอเป็นคนทำหรือนี่ ว้าว ชอบใจมากเลยนะ พี่ชายคนนี้สอนฉันทำล่ะ จริงๆก็ทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เธอชอบหรือเปล่าล่ะ แหม ฉัน รู้สึกว่าได้ท่าทางสนิทสดิ้งจากคำนี้ออกมาเลยนะ โคมอันนี้ก็สวยมากเลยนะ ฉันชอบสุดๆเลย ฉันกำลังกลุ้มใจอยู่เลยว่าจะเอาเวลาที่ไหนไปทำโคม ขอบใจนะหมิงหมิง เดี๋ยวฉันจะไปขอคนช่วยแขวนมันไว้ที่หน้าประตู ทำไมต้องเรียกคนอื่นล่ะ คือว่า พ่อของฉันร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงน่ะ ก็เลยมาแขวนเองไม่ได้ แล้วฉันเองก็ตัวเล็กเกินไปแขวนไม่ถึง ถ้าอยากจะเอามาแขวนที่หน้า ประตูก็เลยต้องหาคนมาช่วยยังไงล่ะ งั้นก็เดี๋ยวฉันช่วยเองก็ได้ค่ะ โอ้จริงเหรอ เยี่ยมไปเลยขอบคุณมากนะฮะ แล้วก็ฉันกำลังคิดอยู่ว่าถ้าไปหาคนมาช่วยแล้วใครจะอยู่ดูแลร้าน เสร็จแล้วเหรอยังบอกว่าไปแขวนเสร็จแล้วก็เสร็จไม่มั้ง ประตู นี่น้อง ถ้าน้องเตี้ยนะคะ น้องก็ต้องไปเรียนอันนี้มา อ้าว quest เด้งเฉย quest ด่วน quest ด่วนทุกคน อ่ะ วางให้เรียบร้อย โคมนี่พอเอามาแขวนแล้วก็สวยมากๆเลยล่ะ ขอบคุณพี่มากนะ งั้น ยู งั้นยู เราไปเล่นกันเถอะ ฉันรู้จักที่ที่มีดอกไม้สวยๆเต็มไปหมดเลย เมื่อกี้พี่ชายสอนฉันทำโคมแล้ว เดี๋ยวพอเราไปถึงที่นั่นฉันจะสอนเธอเอง ดีไหม เออ ไม่ได้หรอก ฉันต้องดูแลร้าน ถึงจะไม่ค่อยมีลูกค้า แต่ก็ต้องรักษาความสะอาดของร้านให้ดีฮะ เหมือนที่พ่อฉันพูดอยู่บ่อยๆ อ่ะงั้นเราไม่ทำโคมแล้ว ไปคุยกันตรงนู้นแป๊บนึงดีไหม แค่แป๊บเดียวกับไม่รบกวนเวลาของเธอมากหรอก ร่านนะอีนางหมิงหมิง โอ้โห เป็นเด็กเป็นเล็ก แต่ว่า เอาไปเถอะค่ะ เดี๋ยวพี่จะทำความสะอาดร้านให้เองนะคะ ไปเถอะนางพวกแก่แดด โอ้ จริงเหรอฮะ แบบนี้ขอบคุณมากเลย จะเป็นการรบกวนคุณไปหรือมากหรือเปล่า เอ้ย เราไปแค่แป๊บเดียวเอง เราจะรีบกลับเลย ไม่รบกวนเวลาของเธอมากหรอก งั้นรบกวนพี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะ เอ๊ะ ฉัน โอ้โห นางเด็กพวกนี้นะ ไหนทำความสะอาด ต้องเอา นางบาบาร่ามานะคะ เด็กสองคนนี่มันก็ร้ายเหมือนกันนะ หน่อย เป็นเล็กเป็นเล็ก
믿 고 제게 맡 기세요.
อ่ะ นี่ นี่ แปะ แปะ อ้าว ไม่โดน
내가 모두를 지킬 거야.
ทำความสะอาดค่ะ ก็คือว่าเปียกกว่าเดิมนะคะ อันนี้นี่ ตอนนี้ทำความสะอาดแล้ว แต่พวกเขายังไม่กลับมาถึงออกไปแค่เล่นแต่เด็กสองคนไม่อันตราย monster อีกแล้วหรอ สู้รบกันอีกแล้วหรอ นำพวกชั่วนี่ ดูเหมือนทั้งสองคนจะยังเล่นกันอยู่ คงไม่มีอะไรน่าห่วงหรอก ในบรรยากาศแบบนี้เราไม่ควรไปรบกวนพวกเขานะ ฉันอยากแอบฟังพวกเขาคุยอะไรกัน เออจริงคุยอะไรกันวะ ถ้าเราร้อยดอกไม้ให้พ่อของเธอ อาการท่าน อ๋อ ถ้าเราร้อยดอกไม้ให้กับพ่อของเธอ อาการของท่านจะดีขึ้นบ้างไหม เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ในหนังสือบอกว่าขอแค่มีความสุขต่อให้ป่วยก็จะดีขึ้นอย่างรวดเร็ว มิงมิงรู้สึกว่ายูโตขึ้นมากเลยนะ ต้องคอยดูแลร้านทุกวัน พ่อของเธอเองก็ต้องดีใจมากแน่ๆ เอาตายห่าแล้ว ฉันคิดอกุศลแล้วเนี่ยตอนแรก อุ๊ย เออ แต่บางครั้งพ่อชอบบอกฉันว่าเลิกขลุกอยู่แต่ในร้านสักที ออกไปเล่นนอกบ้านบ้างอะไรแบบนี้ ถ้าลูกไม่ไปเล่นกับหมิงหมิง เธอจะเด็ดดอกแถวนี้จนเกลี้ยงหมดแล้วนะ แถวนี้ดอกเยอะจะตายไป จะเด็ดหมดได้ยังไงล่ะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะ ฉันจะร้อยดอกไม้ให้เธอ หมิงหมิงและพ่อแม่อย่างว่าเดียว โอ้โอ้ขอบใจนะหมิงหมิง งั้นเราไปกันเถอะ ก็ได้ งั้นพอพ่อของเธอดีขึ้น เธอก็จะมีเวลาแล้วใช่ไหม ถึงตอนนั้นก็มาเล่นกับฉันอีกนะ อ๋อ มันเป็นแผนอีหมิงหมิงนี่เอง อ๋อ อาการของพ่อฉันต้องดีขึ้นเร็วๆนี้แหละ เอ๊ะ อ๋อ พี่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง อ๋อ ก็เพิ่งเดินมานะคะ ฉันสุขสันต์วันเรนเทิร์นไรนะคะ สุขสันต์เรนเทิร์นไรเหมือนกันนะพี่ เอาเราสุขสันต์เทศกาลแลนเทิร์นไลท์ฮะ เมื่อกี้ขอบคุณมากนะที่ช่วยรับของพวกนี้ไว้เถอะ บอกเอาใหม่นะคะ พ่อบอกว่าเวลาขอให้คนช่วยต้องเตรียมของตอบแทนให้กับเขาด้วย พวกเรากลับไปที่ร้านก่อน ไปกันเถอะมิงมิง อุ้ยรู้สึกเหมือนมันจะจับมือกันเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูสิทุกคน เรากลับกันเถอะ ขอบคุณมากนะคะพี่ชาย อ่าฮะ เรียบร้อย ไม่ พ่อนางเป็นใครวะ เราไม่เห็นเลยเนาะนางปิดไว้ อุ๊ย ตอนแรกฉันก็คิดอกุศลเนาะว่าอีหมิงหมิงมันจะมีแผนร้ายนัดผู้ชายออกไปทำไม2ต่อ2ที่แท้มันก็มีแผนจะช่วยพ่อเขานี่เอง ช่วยเพื่ออะไร เพื่อช่วยที่จะให้ไอ้นางยูนะคะมันมาอยู่กับอีหมิงหมิงแต่ว่าไปแล้วมันก็ร้ายเหมือนกันนะหมิงหมิง เออ แต่เด็กแต่น้อยเลยนะหมิงหมิงค่ะ โอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AjumMA Channel ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามกันที่ Facebook นะคะ AjumMA Channel นะคะสำหรับใครที่อยากติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันยอง